ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่เอามาผิดนะ ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีกฮัชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้ฉันแพ้แมวฮัชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสริงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น
Uh-oh.
ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อ แมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P.U.
ไปซะ โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ๋อเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น
No!
หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh.
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคสไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดี ทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึกเพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา แต่เพื่อนของฉันคือ เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อ รู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ ปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ฉันบอกว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
หยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดเลย ฉันต้องใช้อะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าของจะช่วยได้ กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง ไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนู
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh!
ก่อนที่จะใส่กันไปเราต้องชิ่งแล้ว สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัวฟอเรสขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานนะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัวเฟอร์เรตมันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่ ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้าแล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้าเฟอร์เรตนี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่เธอจะไม่ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหมฉันจะไม่ให้อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสินี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่านฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัวเฟอร์เรตนะ เธอกำลังพูดถึงอะไรมันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No.
แน่นอนกินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะแล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้นี่ฉันเองเจนฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอในที่สุดฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะมันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอโอ้ไม่เอานะนี่มันกระต่ายที่ฉันอยากได้ก็คือเงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้วเป็นเธออีกแล้วและก็อีกแล้วก็สัตว์พวกนั้น อะไรสัตว์อะไรใต้ฝาไงฉันรู้นะเธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อยเช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเธอจินตนาการไปเองจินตนาการเหรอไม่มีทางฉันจะหามันฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนะฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมากแต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะเธอกำลังจะไปไหนน่ะ โอ้ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขาเราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอแน่นอนเข้าไปสิแอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไงฉันอีกแล้วแล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉันในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉันฉันคิดถึงแกมากเอามันเข้ามาสิอ๋อมันตัวใหญ่เกินไปมันผ่านซี่กรงไม่ได้อ๋อจับมันไว้มันกำลังวิ่งหนีฉันชอบฮอทดอกจังเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมาแกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตีเอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น ว้าว บาบาร่าเธอโชคดีมากได้ป๊อปคอร์นเป็นถ้วยเลย นิกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ได้อารมณ์เสียนะ จูลี่ไม่มีโชคเลย เธอได้แค่เม็ดเดียวเอง จูลี่เธอเริ่มเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่เหนียวผมของฉันอยู่ไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ทั้งเร็วทั้งอร่อย เจ๋ง ฉันเป็นคนถัดไป ฉันจะทำป๊อปคอร์นอย่างรวดเร็วโว้นิก เธอไม่บอกฉันเลยว่าเธอเป็นพ่อครัว เตรียมจดสูตรไว้เลย เราจะเอากระทะมา แล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไป รอแค่ไม่กี่นาที แล้วก็กินได้ ว้าวมันระเบิดสาวๆหลบแล้วอ้าว้าวนิกนี่เป็นสูตรที่ปังระเบิดมาก ฉันมีวิธีดีๆในการทำป๊อปคอร์นแล้ว ผสมซอสพริกตาบาสโกกับโคลา แล้วก็เอาให้เพื่อนรักของเธอดื่ม นี่มันอะไรกัน โอ้รสชาติอะไรเนี่ย เออ นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอบคุณนะนิก เผ็ดเผ็ดว้าว ดูสิบาบาร่าและนิกได้เยลลี่ลูกตาเยอะขนาดไหน แต่จูลี่ได้แค่เดียวเอง ฮ่าขี้แพ้ นี่ถ้าเธอยังไม่สังเกต แต่จูลี่ไม่มีอารมณ์เล่นนะ เอานี่ไป อย่ามาเหยียบกับฉัน ทำไมต้องใช้กำลังด้วยล่ะ ตอนนี้ฉันจะเอาคืนบ้าง นิกเธอกำลังทำอะไรนะบีบซอสมะเขือเทศใส่ตาได้ไง อีขยะแขยง จูลี่ ถ้าเธอต้องการเธอกินตาของฉันได้นะ อะไร นี่มันตาของจริงเหรอ ใช่เอาไปสิ เอาออกไปจากทางฉันนะ แต่ว่าระวังนะ เธอกินตานิกไปแล้ว ไม่จริงนะขยะแขยง เดี๋ยวฉันช่วยเอง ฉันชอบกาแฟเช้าๆจัง นี่มันอะไรน่ะ ลูกตาอ้าพวกเธอนี่ตลกจัง ตอนนี้ก็ตาฉันบ้าง อร่อยจังให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย ว้าวนั่นน่ากินมาก ว้าวเร็วมาก ตาฉันแล้ว เปิดโหมดเทอร์โบ อร่อย ว้าวนิกนายกินได้เร็วมากนายจะแบ่งทั้งสองไหมพวกเธอหิวมากแค่อันเดียวก็ได้นะไม่นี่เป็นของฉัน นิกนายกินเยลลี่ลูกตาครั้งเดียวหมดเลยไม่ได้นะ สายเกินไปแล้วตอนนี้นายเห็นทุกอย่างรอบตัวฉันเลย อีฉันกินทั้งหมดไม่ไหวนะ
Hey, you!
เอามันออกไปจากฉันที แค่อันเดียวเองฉันทำได้ นี่มันอะไรอ่ะพวกเธอต้องสติหน่อยพวกเธอทำได้เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน บาบาร่านั่นมันเมล็ดพันธุ์เธอไม่ควรกินมันนะเธอควรปลูกมันต่างหาก คอยดูนะ บาบาร่าระวังหน่อยเธอโยนดินมาใส่พวกเราตอนนี้ฉันจะปลูกมัน โต Come on! ทำไมมันไม่งอกออกมา บาบาร่าเธอต้องรอสักนิดให้เวลามันโตสักหน่อย เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนฉันต้องรีบกินเร็วๆจะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติ อีเหม็นเขียวสุดๆฉันต้องการกำจัดรสชาติของมันด่วนนี่แหละที่ฉันต้องการขอยืมหน่อยฉันต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย โตสิ แผ่นดินไหวหลบแล้วไม่ต้องห่วงมันก็แค่ต้นไม้ของบาบาร่ากำลังโตน่ะ ตอนนี้บาบาร่าก็มีต้นบรอกโคลีของตัวเองฮ่าฮ่า <laughs> แย่ที่สุดฉันเกลียดบรอกโคลี จะอ้วก บาบาร่าเธอควรไปล้างหน้าก่อนนะ ส่วนเธอก็ควรกินบรอกโคลีได้แล้วอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บรอกโคลีแต่ฉันมีความคิดได้ดีที่จะกำจัดมันแล้ว ดูสิมนุษย์ต่างดาว จูลี่เธอรู้ใช่ไหมถ้าคนโกหกต้องถูกลงโทษในตอนจบนะ และนิกกำลังรอลงโทษเธออยู่ มันอร่อยมาก งั้นก็กินอีกสิ ไม่น่าขยแขยง ครั้งหน้าเธอจะได้ไม่โยนทิ้งอีกไง ว้าวเฟรนช์ฟราย ทุกคนดูมีความสุขมาก และมันอร่อยสุดๆแต่เดี๋ยวก่อนจูลี่ไม่โชคดีเท่าไหร่เธอได้แค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวเอง มันอร่อยมาก แต่มันเล็กนิดเดียวเองฉันอยากกินอีก ตอนนี้ก็ตาฉันบาบาร่าขอฉันด้วยนะ อะไร แค่อันเดียวเอง
Could you please?
แน่นอนเอาไปสิ ฮะเธอเชื่อจริงๆเหรอ เดี๋ยวก่อนเถอะฉันจะเอาคืนบ้าง จูลี่กำลังจะทำซอสมะเขือเทศเผ็ดๆให้บาบาร่า ใจร้ายสุดๆมาดูกันสิว่าเธอจะกินเผ็ดได้ขนาดไหน ใส่พริกลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆ ชิมซอสมะเขือเทศหน่อย ฉันชอบกินซอสมะเขือเทศ เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน ระวังหน่อยสิ เธอสมควรได้รับมันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บาบาร่าเธอต้องกินน้ำด่วน แต่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ เขายังชั่ว ไม่เป็นไร ฉันมีซอสเหลือเฟือ นิกดูเฟรนช์ฟรายของนายก่อน หรือมันจะไม่เหลือแล้ว อะไรกัน อร่อยมาก ขอบคุณนะนิก เธอกินเฟรนช์ฟรายของฉันหมดเลยอ่ะ เอานี่ไป ฮ่าฮ่าฮ่านิกอย่าอารมณ์เสียไปเลย ว้าวพริงเกิลกระป๋องใหญ่ และนิกก็โชคดีมาก ส่วนบาบาร่าได้มาเป็นพีระมิดเลย เยี่ยมมาก แต่จูลี่ได้แค่ชิ้นเดียวเอง แถมยังชิ้นเล็กสุดๆ ฉันแก้ไขมันได้
Okay.
เอาล่ะนี่ดีขึ้นเยอะเลย อร่อยจัง นิกแล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตานายแล้ว อะไร มันเปิดไม่ออก ระวังอย่าทำฟันหักนะ ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้กินพริงเกิลแล้ว ไม่ต้องฉันมีเลื่อย อย่าหั่นแล้วนะ หั่นลงไปอีกก็จะเปิดกระป๋องได้แล้ว นิกนายคือช่างตัวจริงเลย ดูสิ นิกอ้าปากกว้างๆ และขนมก็ตกลงมาเข้าปากเลย ในที่สุด อร่อย ระวังนะ นิกหลบ โอ้ ฮ่าฮ่านิกไม่เป็นอะไรหรอก ฉันจะกินมันฝรั่งทอดกรอบแสนอร่อยของฉันบ้าง ระวังหน่อยเธอยังกระเป๋าไปที่ไหนนะ นั่นเจ็บนะ อร่อยจัง ฉันพลาดอะไรไป นิกเธอควรจะหลบอยู่ใต้โต๊ะดีกว่า บาบาร่ากำลังทิ้งระเบิด จูลี่หลบเร็ว ฉันไม่พลาดอีกแล้ว ว้าวเธอรับมือได้ดีมาก แต่นิกไม่เลย ระวัง เรากำลังมีการก่อสร้าง บาบาร่าจับตัวของเธอไว้ดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่ามันได้ผล นี่มันเกิดอะไรขึ้น จูลี่ไม่มีโชคอีกแล้ว เธอได้แค่อันเดียวเอง ต่างจากนิกเขาได้จานสกิทเทิล ส่วนบาบาร่าได้ครบทุกสิ่งเลย แค่อันเดียวเอง แถมยังเล็กด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเงียบ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว จูลี่ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลนะ แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ว้าว มันเจ๋งมากเลย ดีขึ้นเยอะเลย ว้าว อร่อยจัง เยี่ยมไปเลย ให้ฉันกินสกิทเทิลตลอดไปก็ยังได้ ว้าวเจ๋งมาก นิกตาเธอแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวทำมันแต่เรื่องให้น่าทึ่ง แต่เธอต้องไปฝึกเพิ่มอีกหน่อยนะ แต่ฉันรู้ว่าเคยมีสกิตเติลเยอะอยู่ นิกฉันว่าบาบาร่าไม่ถูกใจความคิดนี้นะ เธอไม่เห็นสักหน่อย เอามือออกไป ทั้งหมดนี่คือของฉัน ฉันจะเริ่มด้วยรสสีไหนดีนะ อันนี้ หรืออันนี้
No.
ไม่อะฉันอยากได้อันนี้ ฉันเลือกไม่ได้เลย มันยากมาก นึกออกแล้ว อะไรนะ ลอตเตอรี่ไง มันจะช่วยให้ฉันเลือกสีได้ มาเปิดกัน ออกมา นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันจะเริ่มด้วยสีเขียว อร่อยจัง ฉันชอบสกิตเทิล ฉันอยากลองทุกสีเลยในครั้งเดียว อร่อยจัง ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน นี่มันอะไรนะ ว้าว ว้าวมันคือลูกกวาดยักษ์สกิตเทิล ว้าวมันใหญ่มากและแน่นอนต้องอร่อยสุดๆ เรื่องจริง มันอร่อยมาก ว้าวแถมยังมีสไปซ์ข้างในด้วย สาวๆเตรียมมือของพวกเธอให้พร้อม มันมีพอสำหรับทุกคนเลย ว้าวทวิกซ์มันอร่อยมาก
What? Okay.
พวกเขาเราไม่ไหวแล้วที่จะเริ่ม challenge ฉันเป็นคนแรก ระวังหน่อย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อน จูลี่ระวังด้วยเธอจะตัดทุกอย่างขาดนะ เสร็จแล้ว
What?
อ๋อ อร่อยจัง ให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย จูลี่เธอสกปรกมากต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ ฉันคือคนต่อไป ว้าวเธอจัดการที่หอกได้เร็วมากเยี่ยม อร่อยจัง แต่มีบางอย่างขาดไป
What?
นมอุ่นๆนี่แหละที่ฉันต้องการ โอ๊ยเจ็บนะ ว้าวนั่นมันเครื่องดื่มช็อกโกแลต เข้ากันสุดๆ ตอนนี้ก็ฉัน ว้าวเธอมีกำแพงที่ทำมาจากทวิกซ์และฉันจะพังมันลงและสร้างอย่างอื่น เครื่องมือของฉันอยู่ไหนนูเทลล่านี่สิ่งที่ฉันต้องการ อย่างนี้เลย ฉันจะสร้างตึกสูงเสียดฟ้าจากทวิกส์ นิกเธอไม่ควรปล่อยสาวๆกับทวิกส์ของเธอนะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่นะ เสียใจด้วยนะนิก ไม่เป็นไร ฉันใส่หมวกอยู่